เขียนให้เลยบอก
เขียนห้อยเป็นฟูตัวทอกห้อยตู้นี่ใส่ตัวทอกห้อยตู้นี่ใส่ฝ่ามือให้มึงข่อยก็ได้เจ้าเขาบ่หัวซ่าเลขนำหมู่เจ้า
เขียนใส่ฝ่ามือของแม่นี่แม่นบ่
ฝ่ามือเสี่ยวข่อยมันน่ะมานี่เลยเรียกว่ากูฝ่ามือกูมามึงมันว่า
ครับ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมติดตามแม่เน่าเนาะครับ แม่เน่าหรือว่าแม่เตี้ยนี่แหละครับผม ไปเบิ่งไปชมตัวเลข เพราะว่าได้ยินข่าวว่าแม่เน่าเพิ่นเห็นตัวเลขอยู่ต้นกล้วยครับ ลองไปเบิ่งครับ เพราะแม่เน่าเพิ่นว่าตัวนี้เห็นชัดเจนเด่นขึ้นมาแบบ โอ้ แตกต่างหมู่หลายครับท่านผู้ชมเนาะ จะจริงบ่จริงเฮาก็ลองไปติดตามเบิ่งกับแม่เน่าครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ทั้งต้นกล้วยกลางทุ่งนาของแม่เน่าเลยครับผม
ผมแฮงคิดฮอดยายแล้ว 54 ผมเห็น 54
อยู่แต่ว่าเจ้าสิคิวบ่คิว
ตัวไหนล่ะยายว่า
33
นี่มันก็เข้ากันนะตัวว่าซั่น
ข่อยซื้อเป็น 10 ใบ 20 ใบ เงินข่อยขายฮอดแหวนข่อยไปจำเขา ข่อยเล่าเล่นนะ ข่อยซื้อ 33 ได้
33
ข่อยฝันทั้งสิ่งเพื่อนที่เว้าเด้อ ข่อยสิเว้า จะเว้าไปว่ามันสิคิวอยู่บ่
ครับ ครับ
ข่อยฝันว่าไปยามพี่น้องอันสมเด็จ
ครับ
แล้วเสี่ยวข่อยหมอท่าอยู่บ้านหนองขามมา เฮ้ย พ่อท่านสูถืกเลขบ่ บ่ ข่อยว่าจังซี่
ครับ
โอ้ย มามึงเฮ้ยอยู่มือกูเพิ่นว่า 41 ข้างล่าง 33 ข้างบน ข่อยเห็นคักฝ่ามือ ข่อยนอนขึ้น ข่อยไปตาแต่แฮงข่อยสิซื้อเป็นล้าน ข่อยว่า โอ้ คือสิคือคักแต่เพิ่นว่าอยู่ข่อย
ครับ
นี่ข่อยเว้าเด้อนะ
ครับ
อย่าเว้าไปมาซื้อร่องมึงเด้อ
ครับ
ข่อยฝันคักคัก เห็นใส่ฝ่ามือให้คนเมืองเที่ยวข่อย เอ้า แล้วว่ามันว่า
อันนี้ความฝันหรือของจริง ฝัน อ๋อ ในความฝันครับ ครับ
เห็นเด็กสามข่อยเลยบอกพ่อไง พ่อไงเจ้าอยากรวยบ่
ครับ
ข่อยว่าข่อยสิไปตลาดแม่นาง ข่อยลุกมานั่งอยู่เตียงเนาะ เสี่ยวแม่งเนาะเป็นแสน แล้วตื่นว่าเอาเป็นล้านเนื้อป่าเฮาละ ไปตื่นว่านี่ฝันคักฝันแน่
โอ้
กับเลขเจ้า
เนาะ
บอก มันเข้า ข่อยเสี่ยวข่อยมันค้าขายเฒ่าแก่ไง
ครับ
นี่มันฝันเห็นมันว่าเฮ้ยว่าซั่น มึงไม่ว่าคนโศกันแตกตึมๆ มึงเฮ็ดอีหยัง โอ๊ย กูก็นั่งอยู่สิเฮ้ย มาเมืองคนป่วย เขาว่า
ครับ
มันเอาใส่ฝ่ามือมา
เขียนให้เลยบอก
เขียนห้อยเป็นฟูตัวทอกห้อยตู้นี่ ใส่ฝ่ามือให้มึง
ครับ
ข่อยก็ได้เจ้าเขาบ่หัวซ่าเลขนำหมู่เจ้า
เขียนใส่ฝ่ามือของแม่นี่แม่นบ่
ฝ่ามือเสี่ยวข่อยมันน่ะมานี่เลย เรียกว่ากูฝ่ามือกูมามึง มันว่า
ครับ
41 ข้างล่าง
ครับ
33 ข้างบน ซื้อร่องมึงนะ
41 ข้างล่าง
33
33 ข้างบน
ข่อยบ่อยากว่าคนข่อยย่านบ่คิวร่องมึงตะเกา
ครับ
ซื้อร่องมึงเฮา
ก็เลยบอกซะ
ครับ
เออ ว่าให้กันซื้อร่องมึงหาออกว่าสิ
นั่นมา
บ่ว่าข่อยบ่ว่า
แม่นอยู่ครับ แม่น แม่น
คันมันว่ามามึงเฮ้ยเฮ้ยเตะตึง
ครับ
ครับ ตึงอยู่ มันว่าเฮ้ยมึงยินบ่เสียงเขาเฮ้ ข่อยก็คือจังข่อยสิ มันเอามือออกมา ข่อยเลยว่าพ่อใหญ่ เจ้าอยากรวยบ่ ห่วย เว้าคือหมาแท้ว่าซั่น <laughs> เขาจะไปตลาดสาธุนักเรียนแม่ป้าเว้าความจริงนะ <laughs> เออ
ครับ
ไงอะ
แต่ว่าก็ซื้อง่ายดีเด้ 33 บ่ได้กลับ
33 ก็สิ
ครับ
ซื้อ
กับ 41 ขึ้นคักกว่าเก่าอีก
อันเด็กน้อยพวกเขาตลาดว่า อันเด็กน้อยมื้อนั้นต่างไปหาเจ้า ข่อยบ่จักเขาเด้ เขาฮู้จักข่อยเขาขายกาแฟว่ะ
ครับ ครับ
เขาว่า อันเขาไปหาเจ้าอยู่บ่แม่ว่าซั่น เขาขายกาแฟ เขาให้กาแฟยายกิน
ครับ
บ่ทันเห็นหลายมื้อแล้ว เขาว่าเนาะ
โอ้ย บ่เราคิดฮอดยายอยู่
ข่อยเว้าความจริงเนาะ
นี่น่าถามเจ้าน่ะว่าป้าเจว่าไปหายาย ข่อยคิดฮอดยาย ที่แรกน่ะจับรถสี่
ข่อยว่าสิบ่บอกคนเด้
ครับ
แสดงว่าหนุ่มก็มี
ดีแล้วสิได้บุญ
บ่อยากบอกนะ เท่าเก่าข่อยไปนี่คำสนุก ข่อยสิไปคำสนุกเป็นจังซี่ล่ะ
ครับ
ถ้าอยู่นี่เด้อว่าซั่น สิไปเอาเลขมาให้ 71 ข้างบน 42 ข้างล่างก็ได้ตั้งว่า
ครับ
6-7 หมื่น
ครับ
ออกสองเลข
ครับ
ถามว่าไงข่อย ข่อยฝันจังซี่ล่ะ ฝันว่าเขามาบอกข่อย ซื้อเอาว่า 71 กับ 42 อ๋อ จะจังออกแม่นออกสองเด้งค่ะ คือคนเดียว
ครับ ได้ทั้งล่างทั้งบนครับ
ถูกใหญ่
นี่นะ ครับ
ฝันนี่นะ
ครับ
ข่อยมาโดนปีหลายปี 10 ปีหลายปี
เพิ่งฝัน
ก็เห็น
โอ้ เพิ่งฝันเห็น
ข่อยว่าข่อยบ่หัวซ่าหมู่เจ้าตัว ข่อยบ่ ข่อยได้ ข่อยว่าสิบ่บอกเจ้าเป็นใจ
โอ้ โอ้ กะอักเอาผู้เดียว
ถามอีเขียว อีเขียว ครับ ถามข่อยยังบ่บอกมันเนาะ อีเขียว อีแม่ เจ้าได้เรียกตัวไหน เจ้าย้ำเจ้าเรียกบอกเขาแน่
บ่บอกเลย
กูบ่บอกเขาว่า มันก็คุ้มข่อยอยู่ แม่บอกข่อยแน่ ถามข่อยแน่
นี่มีบุญมาหายาย
โอ้
อีเขียวว่า แม่บอกข่อยแน่มัน
ครับ
ลูกสาว
ค่ะ
บอกอยู่ว่า ข่อยว่า
ครับ
โอ้ยยาย บอกข่อยแน่ ข่อยบ่มีเงินบอกข่อยสิซื้อจักซาวมันว่า
ครับ
อีเขียว กูคือฝันคักฝันเสีย ถืกบ่ถืกกูก็สิซื้อเด้อข่อยว่า
ครับ
บอกคัก
ครับ
โอ้ ใส่ฝ่ามือมาหลายจ่ายเลข 3 ก็เลข 3 มัน เออ คัก 41 ก็บักใจนี่
ครับ
41 ข้างล่าง
บอกพร้อม 41 ข้างล่างเลย
ไอ้มันก็บอกอีท่าก็บอกข่อยเสี่ยวข่อย
ครับ ครับ
มันก็ไม่ยิ่งเสี่ยวข่อยเนาะ ข่อยว่าสิบ่บอกคนข่อยนั่นน่ะตึงข่อยก็บ่บอก
กะอำ
ไอ้ป้าอักตัวไหนบ่ได้
กะอักเอาผู้เดียวเลยเป็นบ่
บ่ แล้วก็ซื้อ 41 อยู่แล้ว ซื้อแต่เจ้าซื้อบ่ปาจักเสีย 41 ก็สิตายล่ะ
ครับ
ซื้อแล้วไปตายอีก โอ้ย อย่าซื้อคักหลายวันก็เลยว่ามาหาข่อยมาเป้งไปเป้งไปมาวางเนี่ยทำป้า
ค่ะ
เจ้าซื้อเลขแล้วกูสิซื้อตัวไหนกูก็สิซื้อ 41 อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เพิ่นถืกใจเพิ่นเนาะ
ว่าข่อยคือได้หน่อยใบแต่เขาป้าว่าไปสองใบเขาซื้อแต่ละ 20 30 พุ่นเด้อ
ครับ
ถามมีเขียวเนาะเขียว อีหวันมันซื้อหลายเท่าใด
เดี๋ยวนี้นะหนูขอถามคุณยายนะ หนูอาจจะมีโชคมีกับคุณยายก็เป็นได้เด้ กินรถมานี่ 10 เทื่อ ว่าสิมาหาคุณยาย โอ้ย จนมาจนได้เด้อมื้อนี้
ข่อยก็บ่เคยจักเทื่อนะ
ครับ
แม่คุณยายซื้อหลายแล้วไปละ
โอ้ยได้ซื้อแล้ว
ให้ซื้อ
หลายๆเลยแม่นบ่
ว่าสิซื้อแม่นหวยใต้ดินมันบ่มีอันนั้นเนาะ ข่อยก็ซื้อแต่ 32 ก็
ครับ
นั่นล่ะ ข่อยซื้ออยู่ห้าหกใบนี่ล่ะแต่นี่ข่อยว่าสิเอาสี่ใบ
ครับ
มันเอามาให้ข่อยบักหลายยังบักหลาย มาหยังหลายแท้ยังบ่มีเงิน ยายว่าเนาะ แล้วจึงว่าข่อยเอาเงินมาให้ อย่าไปเว้า เอาว่าป้าใหญ่หวย
ครับ
บ่มีเงินเนาะ ถือข่อยกับเทพราชเฮียนเบิดดอกข่อยว่า โอ้ย
โอ้ ตัวเพิ่นเนาะ
พอดีเฮาเอาอยู่นี่เมียบอกข่อยก็มาวนกกล้วยได้หลายมื้อมาพุ่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ข่อยก็มาฮ้อน ข่อยก็มาค่ำเย็น เทพราชเฮียนเบิดดอกข่อยว่า โอ้ย
โอ้ ตัวเพิ่นเนาะ
พอดีเฮาเอาอยู่นี่เมียบอกข่อยก็มาวนกกกล้วยได้หลายมื้อมาพุ่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ข่อยก็มาฮ้อน ข่อยก็มาค่ำเย็นอยู่
ค่ะ
ใจแม่กลางคืนจังมาฝันมาน่ะท่าน
ครับ
ฝันว่าเฒ่าท่าแม่เฒ่าเที่ยวข่อยมา
ค่ะ
บอกคักพ่อใหญ่ ข่อยเลยว่า เจ้าอยากรวยบ่พ่อใหญ่ เอามาจ้างหาเอา เดี๋ยวบ่รวยสิไปหยังตลาดแล้วว่า ข่อยมานั่งอยู่เตียงโน้น หนึ่งข่อยนั่งอยู่เตียง
ครับ
ลุกขึ้นมาข่อยนั่งอยู่เตียง
ค่ะ
ข่อยเอาแม่จักแสนจักล้านจักพัน กูสิขายแม่นสร้อยแหวนกูว่าไป
มักแห้งกันวะ
อุ้ย มันก็บอก
มันใจแห้งครับ
มันก็บอกมันมาให้เป็นตูเนาะ มันก็บอกพร้อมเนาะ
ครับ
ข้างล่างมันก็บอกว่าข้างล่างเนาะ แม่ยิ่ง
โอ้ ครับ ครับ
มันว่าข้างล่าง มันว่า
อัน 33 น่ะ
41 ข้างล่าง 33 ข้างบน
บอก
อีติ่งบอกข่อย มึงเจ้าอย่าไปหาบอกก็เด้อ ข่อยก็ได้
<laughs>
เราเห็นข่อยถือบูแล้ว ไอ้กาเจ้าอย่าไปหาบอกคนเด้อ
บอกว่าสิ
ครับ
ข่อยบ่บอกผู้ใด ข่อยบอกแต่หมู่เจ้า แต่อีเขียวบอกข่อย อีแม่บอกข่อยแน่ว่ากูบ่บอก ว่าเฒ่ายายอันนี้แม่
ขนาดลูกสาวบ่กล้าบอก
โอ้ย ข่อยย้านกูบ่เคี้ยว บ่เคี้ยวก็บอกข่อยแน่ แม่บอกข่อยแน่ บอกข่อยแน่ มันว่า
ค่ะ
เอา กูสิบอกมึง ข่อยว่า มึงสิซื้อจักบาท ซื้อให้มันได้เงินร้อยเงินพัน ข่อยสิซื้อ 20 คูณ 20 เอา กูสิบอกกันซื้อ 20 มึงบ่มีคักกันบ่ อีเขียวข่อยเลยว่า มึงบ่มีคักอีหลีบ่ เงินกูสิให้ซื้อ ข่อยว่า
ครับ
ข่อยบ่มี มันว่า
ครับ
เออ ข่อยสิซื้อ 20 คูณ 20 ซื้อหาที่แตกบ่ 20 บาท ผมบ่ซื้อได้ 20 ผมบ่ซื้อได้ 20
เอาเป็นแสนเลยเนาะ
ข่อยว่ามันสิเอาอยู่ตัวละ 300 เงินข่อยว่า
ครับ
33 มันบ่ได้ยากเนาะ มันบ่ได้กลับเนาะ
บ่ได้กลับครับ มันเป็นเลขซื้อง่าย
โอ้ย แต่ว่าข่อยบ่เว้าให้คนฟัง ว่าแต่เฮาว่า
ครับ
ซื้อออกอย่าไปออก จังซื้อเอาโลด เสีย
ครับ
เนาะนะ ข่อยบ่เคยฝันเนาะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ข่อยว่าเนาะ ตื่นขึ้น เฒ่าเจ้าอยากรวยบ่ โอ้ย อยากรวยเนาะ ว่า ข่อยก็เอาขันห้าแต่งอันผักมา ข่อยก็กราบไหว้
ครับ
อย่างนี้จึงฝันคักฝันนี่ เฒ่าเฮง ข่อยไปนั่งขายของน้ำใจ ข่อยยังเลียนร้อยน้ำเลย ข่อยนั่งข่อยไปตีหนึ่งเนาะ ข่อยยังเลียนร้อยน้ำใจ
น้ำความฝันอยู่มัน
ยัง
ขายหยังคะ
ข่อยไปขายซุมแนวน่ะ ผักหญ้าคาเม่นแล้วข่อยก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ข่อยว่า น้อย นั่งอยู่ก็คิด นั่งอยู่ก็คิด ดีใจงุ่มๆ เลย
ครับ
ถามอีเขียว อีเขียวว่าแม่บอกข่อยแน่แม่ บอกว่าบ่บอก บอก บอกข่อยแน่ เดี๋ยวกูคือฝันคักแท้ อีเขียว มันเลยว่า เจ้าอย่าไปบอกมันออกสายเด้อ อยากได้บอกนะ ทำสื่อต่างหากเลยมันว่า
ครับ
มันว่า ซื้อลูกมันว่า ถ้ามันบ่ถึก ถึกแท้ๆ ข่อยว่า คันปานนี้
ครับ
ข่อยก็สิสู้บ่
มันก็มาตรงกับต้นกล้วยพอดีเด้
แล้วมันคักแท้ว่ามันมีขึ้น
ครับ แน่ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นความฝันของแม่เน่านะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีดี บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเพิ่นว่า ก็มีหมู่ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ มาบอกตัวเลขของเพิ่นนะครับ เป็นเลข 33 ข้างบน เน้นพร้อมข้างบน กับ 41 ข้างล่างนะครับ เด้อ 33 ข้างบนและ 41 ข้างล่าง กะท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบตัวเลขของแม่เนาก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะครับเนาะ เกิดความฝันของแม่เนาเพิ่นเป็นตัวเลขโชคลาภ ตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทาง นี่แอดมินก็เสนอเพียงเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง 100 เปอร์เซ็นต์ ก่อนจะลงทุนก็พิจารณาดีๆ ก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อ บุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้ ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีตลอดไปคือเก่าแล้วครับ โชคๆ หมานๆ กันทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ